นี่เกลลี่ชอบแน่นอ
ว้า
น
ว
อุ้ยทุกคนดูนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่มีกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์นะคะของ Dr.Baby Surprise Box นะคะทุกคน นี่นะคะแม่เกดก็ได้มาจากร้านนี้เลยนะคะ Dr.Baby Surprise Box กล่องสุ่มพิเศษลุ้นรางวัลใหญ่ภายในกล่อง ไม่ว่าจะเป็นมือถือ กล้องวงจรปิด ทองคำหนัก1 สลึง กล้องโพลารอยด์และอื่นๆอีกมากมาย มีตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง 5 ปี ของขวัญสุดพิเศษแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้ที่เพจนี้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าข้างในเราได้อะไรบ้างนะคะ เอาเลข1 ขวบก่อนนะคะ
มาดูของน้องกัน
มาดูของน้องก่อนนะว่าได้อะไรบ้างข้างใน ให้น้องแกะให้น้องแกะ
ทำมาเปิดตรงนี้
ทำมาเปิดทำมาเปิด1 2 3ดูได้อะไรบ้างว้าว
อุ้ย โอ้
เอ้ยได้อะไรบ้าง
นี่ธันวาได้เป็น
ว้าวนี่ของเสริมพัฒนาการ
เซตเสริมพัฒนาการนะคะ
ว้าวดูสิดูสิ
อุ้ยมีแก้วน้
มีแก้วน้ำด้วยอุ้ยธันวาตื่นเต้นใหญ่เลย ว้าว น่ารักมากมีอะไรบ้างคะอุ้ยมีของเล่นเสริมพัฒนาการเยอะเลยใช่ไหมคะ
ำใช
นี่นะคะทุก
่
ในกล่องนะคะลายน่ารักมากเลยนี่
คน ใช่แล้วค่ะแล้วเขาบอกว่ากล่องนี้นะคะสามารถเขียนข้อความอะไรเข้าไปในกล่องก็ได้นะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าเขียนที่ไหนอ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะพี่ใหม่
ใช่ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเขียนข้อความ
นี่เขียนข้อความได้เลยนะคะนี่เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเราได้อะไรบ้างนะ
ได้แก้วน้ำ
โอ้ยแก้วน้ำอย่างดีเลยนะคะทุกคนนี่น้องธันวาได้ของเล่นเสริมพัฒนาการเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะนี่แล้วก็อันนี้คืออะไรคะเนี่ย กัดใช่ไหมคะเว่ลาน้องคันเหงือกอุ้ยดีมากเลย
ใช อันนี้ก็กัดได้นะ
ใช่ไหมคะโอ้พี่เกลโตแล้ว นี่ทุกคนดู
อะไรอ่ะ
นี่เขาบอกว่าการ์ดใบนี้เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าทุกท่านท่านได้รับของรางวัลชิ้นพิเศษจาก Dr.Baby Surprise ว้าวเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะคะว่าเราได้อะไรเนาะโอเค เราจะเก็บก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเอากล่องของ5 ขวบขึ้นมานะคะทุกคนนี่เรามาช่วยกันแกะดีกว่าอันนี้เป็นของเด็ก5 ขวบเนาะพร้อมหรือยัง
นี่ เอาแล้ว
1 2 3
โอ้ย
เฮ้ยเปิดเปิดเปิด
เปิดไม่ออก
ไม่เปิดให้
โอ้เปิดไม่ออก
ห้ามดูนะ
แม่เตรียมแบบไม่ลุ้นมากนะเนี่ยตอนเนี้ย
นี่เกลลี่ชอบแน่นอน
ว้า ว
อุ้ยทุกคนดูนี่
อุ้ย
ชอบโอ้ยเกลลี่
อันนี้แม่เกดชอบใช่ไหมดูสีหน้าสิ
แม่ที่ตั้งโทรศัพท์
แล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่า
ดีมาก อุ้ยน้องธันวาเอาอะไรมาสลา
สลาม
มไม้ยูนิค นอยากเล่นเหรอลูก
สีนะคะทุกคนดูคือสีครบมากเลยมีทั้งหมด
อ๋อมีสีด้วย
12 สี
ใช่ค่ะมีสลามด้วยมีที่วางโทรศัพท์นะคะ โอ้น้องอยากแกะน้องอยากแกะโอเคโอเคครับโอเคครับ นี่ตอนนี้นะคะเราได้สลามนะคะแล้วก็ได้ที่วางโทรศัพท์นะคะอุ้ยนี่อะไรพี่ใหม่พี่ใหม่ลองแกะข้างในให้แม่เกดหน่อยค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นแป้นพิมพ์ค่ะทุกคน
โอ้อันนี้ทำขนมได้
ใช่
แม่อันนี้มันเป็นที่ปั๊ม
อุ้ยที่ปั๊มเหรอคะ
ใช่ เหมือนเป็นแบบพวกลายเมโลดี้
อ๋อ My Melody อุ้ยน่ารักข้างในมีอะไรบ้างโอ้ยมีสติกเกอร์ด้วยนี่เขาไว้ตกแต่งบ้านใช่ไหมคะนี่ตรงนี้เป็นบ้านนะคะทุกคนอุ้ยลืมไปเลยอะไรอะ
อันนี้สติกเกอร์
การ์ดใช่ไหม
ทุกคนอันนี้คือเราได้ของรางวัลอันนี้นะ
โอ
อัน้นี้ที่เขาเป็นเหมือนแบบเอาไปจุ่มน้ำอะค่ะแม่เกดแล้วมันก็จะออกมาเป็นบาร์บี้
โอ้นี่ เราต้องติดต่อค่ะเหมือนเดิมเลยแบบกล่องเมื่อกี้เลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยกับลูกค้า
ติดต่อแล้วได้ฟรีเลยเหรอคะ
ได้ใช่แล้วค่ะทุกคน
คือเราไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยใช
เราไม่ต้องเสียตังค์แล้วนะคะทุกคน่ แค่สแกน QR code ไปเลยนะคะของน้องเกลลี่นะคะได้2ใบเลยนะได้การ์ด2ใบเดี๋ยวแม่เกดจะสแกน QR code ไปเลยนะคะติดต่อทางนี้ตอนนี้นะคะพี่ใหม่เริ่มแกะไข่ตัวนี้แล้วตอนนี้เราได้นี่เลย เจ้าตัวนี้คือน่ารักมากนะคะ
ทำไมอยู่ในนี้
นี่ของเกลลี่สีเหลือง
นี่ของน้องเป็นสีฟ้า
Dr.Baby Surprise Box นะคะทุกคนเราสามารถลุ้นได้ทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวแม่เกดก็จะสแกน QR code แล้วก็ไปแลกของรางวัลอีกเราเสียเงินรอบเดียวนะแต่ถ้าเกิดเราได้รางวัลใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องสแกน QR code แล้วก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะคะ โอเคเด็กๆสนุกกันไหมคะ
สนุกค่ะ
อ้าวไม่ใช่แค่เด็กแรกเกิดถึง5ขวบสนุกสนานนะพี่ใหม่อายุ13ปีก็ยังมาแกะกับน้องๆนะทุกคน
ใช่คือมันลุ้นและสนุกมาก
ใช่แล้วค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราทั้งหมดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะแล้วก็ไปสั่งกันมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน